สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับที่ กำลังรับชมคลิปของเป็ดนักล่าในคลิปนี้นะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับแค่ช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมานั่น แถวแถวจังหวัดอุบลนะลมแรงมากนะครับ ก็เลยไม่มีโอกาสมายิงระยะร้อยเมตรให้เพื่อนๆดู ลมก็หยุดมาได้สองสามวันแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ถือเป็นจังหวะดีในช่วงบ่ายๆ ก็จะมา ยิงโดยใช้ปืนอัดลม พี ซี พี นะครับ กระบอกนี้เป็น เอฟ เอ็กซ์ สวีเดนนะครับ ซื้อมา แปดหมื่นเจ็ดพัน ครับกระบอกเนี้ย ก็ถ้าเป็น กดติดตามเป็ดนักล่าก็น่าจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับปืนกระบอกนี้ หลายส่วนแล้วนะครับ ก่อนจะ เข้าเรื่องของการยิง คลิปร้อยเมตรวันนี้ให้ดูลูกปืนก่อนนะครับ ฝาแดงนะครับ มีเหลืออยู่แค่นี้นะครับไม่ถึงสามสิบนัด เนาะ ไม่อยากจะบอกว่า หมดแล้วเหมือนกันนะครับทั้งๆที่ตุนไว้เยอะนะครับ เป็ดนักล่าเองก็ไม่มียิงแล้วครับวันนี้ มันขาดตลาดมา นานมากมันก็เลยไม่มีใครมี ปืนกระบอกนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดู ดูลมในถังก่อน ลมในถังเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาร์ เติมมาเต็มเลยนะครับ เป็นถังแคปซูล ขนาด เดี๋ยวดูขนาดก่อน น่าจะ ศูนย์จุด สี่แปด นะตัวเนี้ยถ้าจำไม่ผิด ดูตรงไหน อืม โอเคประมาณนี้แหละครับ ก็ยิงได้ประมาณร้อยนัด วันนี้ตั้งลมในถังไว้ที่ สองร้อยสามสิบ เลขนี่ผมตั้งไว้ที่ตรงนี้ เลขก็คือร้อยบาร์ ก็น่าจะแรงดันตั้งเป็น พี เอส ไอ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปืนกระบอกนี้ ใช้ลูกฝาแดงยิง ความเร็วอยู่ที่ เก้าร้อยหกสิบ นะครับ เก้าร้อยห้าสิบแปด ถึง เก้าร้อยหกสิบห้า เป้าอยู่ตรงโน้นนะครับ ต้นยางพาราต้น ใบเหลืองๆนนนะครับ เป็นกระสอบทรายวางอยู่ตรงโน้นที่ระยะร้อยเมตร อ่ะเดี๋ยวมาจัดเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะครับ เดี๋ยวจะยิง สองเป้านะครับที่ ระยะร้อยเมตรเอาเป้าละห้านัดนะครับ เพิ่งเดินไปติดเป้ามา เหนื่อยหน่อย โอ้สวยครับ <laughs> เห็นไหมสโคปแคมเห็นอยู่เนาะ เห็นลางๆนะครับ เพราะว่าระยะมันไกลตั้งร้อยเมตร อ๋อนัดนี้ข้ามครับขึ้นบน ไม่โดนเป้านะครับแต่ก็ยังอยู่ในแนวนะครับ ตรงจุดสีชมพูเลยตรงกลางเลยแต่ขึ้นสูง อืม อ๋อนัดที่สามก็อยู่ข้างกันนะครับ เหมือนลูกกระสุนจะขึ้นบนนะครับ โอเคสามนัดละ นัดที่สี่ โอ้โห <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อเห็นละสองนัดอยู่ด้วยกันนะครับข้างบน โอ้ลูกกระสุนขึ้นไปสูงมากกล้องตัวนี้ผมผมจะไม่ปรับใหม่นะครับเพราะว่า มันเป็นกล้องที่ค่อนข้างที่จะทำความเข้าใจยาก เป็นตัว Vector Optic Salem ประมาณนี้ สี่สิบแปด เท่า ก็ยิงที่จุดสีชมพูเหมือนเดิมนะครับ นัดสุดท้าย โอ้ กระสุนขึ้นบนหมดเลยครับ อืม เอาเป็นว่าเป้าที่สองนะครับห้านัดหลังเนี่ย ผมจะใช้วิธียิงเผื่อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะยิงเผื่อ เพราะว่า กระสุนขึ้นขึ้นบนหมดเลย ก่อนหน้านั้นไปตะเวนล่ามา แล้วก็มายิงเลยไม่ได้ปรับกล้องใหม่เลย อ่าเป็นเป้าที่สองนะครับห้านัด หลัง นัดนี้ผมจะยิง ยิงเป็น ขอบล่างของเป้านะครับ โอ้ <laughs> สวยครับสวยนัดนี้ เห็นไหมในกล้องเห็นอยู่เนาะ นั่นเลย ก็ร้อยเมตรนะครับ ไม่มีลมวันนี้ไม่มีลมเดี๋ยวยิงเสร็จเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังด้วยว่า ปืนกระบอกเนี้ยในโรงงาน เอามาทีแรกมันยิงกลุ่มแย่มากกลุ่มประมาณสามนิ้วระยะร้อยเมตร ตอนนี้กลุ่มแรกนี่น่าจะประมาณ ไม่ถึงสี่เซน ดูกลุ่มที่สอง เล็งที่เดิมนะครับที่ขอบล่างของเป้า อ๋อ โอเคโอเค สวยสวยนัดนี้สวยครับ ออกจากเป้าแต่ว่าก็ยังเกาะกลุ่มกันอยู่ ไม่นิ่งนะครับเล็งช้านิดหนึ่ง อืม นัดนี้โดนตรงไหนเนี่ย อ๋อลงมาข้างล่าง โอเคครับ ก็ยัง ยังเกาะกลุ่มกันอยู่ กระสุนลงต่ำ อ่า สี่นัดผ่านไป โดนตรงไหนเนี่ย โดนหัวเลขหนึ่งหรือเปล่า อืม กระสุนลงมาเกาะกลุ่มอยู่ข้างล่างนะครับ หลังจากที่เล็งเผื่อลงมา เล็งที่เดิมนะครับนัดสุดท้ายนัดที่ห้า อ่าเกือบโดนจุดศูนย์กลาง โอ้ เหมือนยังข้องใจอยู่ ยิงไปอีกสักนัดแล้วกัน ห้านัดแล้วนะ เอาแถมไปอีกนัดหนึ่งครับ เห็นเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ อืม ไม่เห็นลูกปืนเลย น่าจะอยู่แถวๆนั้น โอ้ ระยะร้อยเมตรนะครับป่ะ เดี๋ยวไปดูกลุ่มกระสุนกันใกล้ๆนะครับ ปืน เอฟ เอ็กซ์ พี ซี พี ที่ระยะหนึ่งร้อยเมตร เป้าแรกนะครับ วัด กลุ่มกระสุนจากนัดที่ ไกลที่สุด สามจุดแปด เซนนะครับ อันนี้กลุ่มแรกนะครับ ผมเล็งตรงที่จุดสีชมพู สองนัดเนี่ยเข้าซ้อนกันนะครับ อีกสี่นัด นะครับก็อยู่ถัดกันลงมาไม่ไกล นัดหนึ่งนี่หลุดขึ้นมาข้างบนนะครับ แต่กลุ่มทั้งหมดก็คือ สามจุดแปด เซนนะครับ กลุ่มข้างล่างเนี่ย ก็พอๆกันนะครับ กลุ่มข้างล่างพอๆกัน อยู่ตรงนี้สามนัด ใกล้เป้านี่สามนัดผมเล็ง เล็งตรงใต้ ใต้เป้าสีดำนะครับ กลุ่มแรกนะผมเล็งตรงจุดสีชมพูกระสุนขึ้นบน เปลี่ยนจุดเล็งใหม่เพราะว่าเห็นแล้วว่ากระสุนอยู่สูง ก็เล็งมาที่ ตรงนั่งแท่นของเป้า กลุ่มกระสุนก็อยู่ประมาณนี้นะครับนี่สามนัด สี่นัดห้านัด เป้านี้ยิงไปหกนัดนัดนี้หลุดนะครับ ก็ เอาเป็นกลุ่มหลักๆก็อยู่ที่ประมาณ สามจุด หก ถึง สามจุดแปด เซนประมาณนี้นะครับ วัดให้เห็นกัน ถ้าเอากลุ่มใหญ่เลยก็คือ กลุ่มนี้มีหลุดมานัดหนึ่ง อยู่ที่ ห้าจุด ห้าจุดเจ็ด ประมาณนี้นะครับ ประมาณนิ้วครึ่งนะครับที่ระยะร้อยเมตร โอเคครับทั้งสองกลุ่ม อธิบายให้ฟังว่า ปืนมาจากโรงงานยิงได้กลุ่มประมาณเท่ากันกับฝานะครับ เท่ากันกับฝาของ ตลับลูกปืน เจ เอส บี เนี่ย ประมาณสามนิ้วสามนิ้วครึ่ง วันนี้แก้ใหม่ก็คือ ผม กึ่งลูกค้อนใหม่ ลูกค้อนน่าจะอยู่แถวๆเนี้ย ลูกค้อนตีแกอยู่ตรงไหน ไม่มั่นใจเอาว่ามีลูกค้อนอยู่ในเนี้ย ลูกค้อนเป็น เป็นหน้าตรงๆแบบนี้นะครับ ผมก็จะจะกลึงขอบใหม่ ใช้แค่กระดาษทรายเบอร์พันประมาณเนี้ย เกลี่ย เหลี่ยมของลูกค้อนนะครับใหม่ เวลาลูกค้อนเดินทางอยู่ใน รางค้อนเนี่ยอยู่ในห้องค้อนเนี่ยครับ มันจะได้ไม่ต้องไปเบียดขอบซ้ายขอบขวา อันนี้คืออันแรกที่ทำใหม่ แล้วก็ ผมผมยึดน็อตตรงนี้ใหม่ ที่จากโรงงานจะเป็นน็อตจี้ น็อตจี้ลำนะครับ จี้ตรงครอบลำเนี่ย เขาจะจี้ลงไป กับผิวของลำเลยผมก็เลยเจาะให้มันเป็นหลุมลงไป แล้วก็เอาน็อตจี้ล็อกลงไปอีกทีหนึ่งให้มันตกลงไปในหลุม เพื่อไม่ให้ ครอบลำตัวนี้ขยับ อันนี้อันที่สองที่ทำอันที่สามก็คือ ผม ยืด ระยะ ความยาวของสปริงใหม่ สปริงตัวเนี้ย มันจะยาวอยู่ประมาณสมมติว่ายาวอยู่สิบห้าเซนผมยืดใหม่ให้มันยาวอยู่ประมาณสิบเจ็ดเซน เพื่อให้ความแรงของสปริงนะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ มาปรับลดตรงที่ ลมในเลก ปกติตามสูตรของการใช้ พี ซี พี บ้านเรา มันจะปรับลมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย สามสิบ บาร์ ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย พี เอส ไอ นะครับ ตอนนี้ผมปรับอยู่แค่ร้อยบาร์หรือประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย ประมาณนี้ ลูกฝาแดงก็จะวิ่งอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบ โดยเฉลี่ยนะครับ อย่างอื่นไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็จะมี ในสูตรก็คือปรับ ปรับไอเนี่ยปรับไกลเห็นไหมแตะลั่นแตะลั่นเลยนะครับ ตัวนี้มันปรับแต่งได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้แตะลั่นแตะลั่น โอเคลองไปทำดูนะครับ